เบิ่งดูนี่โยกเฮี้ยนดึงไปดึงมา ฟ้าว่าลากไปลากมาเฮี้ยนหลังนั่น
สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้ เฒ่า พารวยพอสะไหวพารวยครับ FC ครับ ตามแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อเพชรร้านไก่ย่างครับ FC ผม ย่ำโค้งสุดท้ายด้วยครับเด้อ FC ผมมือนี้เพิ่นฟันธงให้ว่าสั่นครับ โอ้ ติดตามมานะครับเนาะ มาด่วนนะครับ จนเมื่อย แล่นกลับ จนเศร้างาบงาบกลับขึ้นมาครับ FC ครับผมโอ้โทษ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  เอา มือนี้เนาะครับเนาะพ่อเพชรเพิ่นสีฟันธง ให้ครับ FC ครับเพิ่นสีเป็นตัวใดไปฟังพ่อเพชรเพิ่นสิเว้าสู่ฟังนะครับเด้อก่อนที่เข้าไปชมคลิปของพ่อเพชร FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผมอ้าวกำลังเห็นอย่างอยู่นอกบ้านเฮ้อ เอาครับผม
บ่
ครับสวัสดีพ่อเพชรครับผม
สวัสดีพ่อเพชรครับผม
สวัสดีแอดมินสวัสดี
มาตามโค้งสุดท้าย
FC ทุกท่านที่ติดตามพ่อเพชรไก่ย่าง
ย้ำคัก
กลับขึ้นมากะ มาย่ำโค้งสุดท้ายวะติ
ๆ
บ่คงบ่ได้บ่
ใช่
เอา บ่โค้งบ่ได้บ่
เตี้ย
เมื่อไรแล้วต้องโค้งก่อนนะเนาะ
ได้หรือบ่
บ่ เอาเบิ่งตัวเลขตามที่
เอาจะฟัง
เอาจะเฝ้าจังได้
เอาฝันจังได
เอาตามโอ้ยเนาะ
เอาอันนั้น
บ่ให้เบิ่ง
ว่างไว้ซื้อเอาว่างไว้ซื้อนั่นนะเอาว่างไว้ก่อนฝันจังไดฝันจังได
บ่ เอาว่างก็ว่างกัน
โอ้ยเราความฝันได้ฟังได้ไหมล่ะเนาะ
บ่ เนาะโอ้ยเนาะ มันสิมีอยู่บ่ละสวนคือห้องคือไห้คือหัวอยู่แต่
แต่ว่าว่ามีดอกศูนย์หัวเราะป่านนี้
บ่ อันตามที่ออกทูปไปเนาะตั้งแต่เริ่มแรก
คลิปแรกเข้า
คลิปแรกตั้งแต่ตองวันเนาะ ไอ้ เลข12มันบ่
แม่น
เพิ่นเอาจานดอกไม้มาให้
อาจารย์ใส่ดอกไม้มาให้
แล้วก็มีตัวเลขอยู่ในจาน
เอาดอกไม้เลี่ยงกันเป็นตัวเลข
แมนเอาไม้หักเป็น
เอาไม้
ตัวเลขมา
เออ
ใส่จานมาตัวสีแดงครึ่งๆนั้น
เออ
ซึ่งมันก็จะมีเลข12มันบ่
เออ
12อยู่ในหัน
เออ
อยู่ในจานจานกลมๆจานก็คือ7
เออ แมน
แม่นบ่
เออ
จานก็คือ7บานนี้ทั้งในจานเป็นเลข0เนี่ยบัดนี้
เออ
แม่นบ่
เออ
ก็มีทั้ง7ทั้ง1ทั้ง2ทั้ง0อยู่ในหัน
เออ
เสร็จปุ๊บเรียบร้อยปั๊บ มาขึ้น ต่อมาหลังที่ออกคลิปไปแล้วนะ
ครับผม
ฝันอีกได้ป่ะเนี่ย
โอ้เพิ่นมาย้ำให้ที่บัดนี้
อันจัก ฝันว่ามันมีผู้หญิงมามัก
โอ้
มา
อืม
ผู้ยิ่งผู้นั้นนี่เว้าบ่ได้
โอ้
คือเพิ่นเป็น
อืม
ชั้นฟ้า
โอ้
เว้าบ่ได้
ครับ
ผู้งาม
โอเค
มา
เทวดาพุ่นละ
ท่านฟ้าเทวดา
ก็คือมีผู้หญิงมามัก
แม่น มักเพิ่นว่ามักผู้นี้
อืม
ขอผู้นี้เป็นผัวนะ
โอ้สีมาเอาไปเป็นผัว
กอดมากอดไหม
โอ้กอดเอาเลย
อืม
โอ้โทษโทษโทษ
กอดเลยเพื่อจะเอาก็บ่ให้
โอ้
โอ้จองแล้วว่าเถอะ
จองแล้ว
ก็เลยว่าบ่แม่นมันเหล็กมันเข้าแล้วบ่
โอ้
กวาดไว้แล้วบ่
กอดไว้แล้ว
เออ
อืม
มันเหล็กมันเข้าแล้วบ่หรือถ้าเฮาอีกคิดไปอีกแง่หนึงนั่นคือ มันอาจจะเป็น 45บ่
เออคันเฮาคิดไปอีกแง่หนึง
สี่บ่
เออ
เฮาก็6 4บ่
เออเออ
45 46 4บ่ล่ะ
เอ อเออเออ
คันคิดไปแง่หนึงแน่น่ะ
เออเออ
อืม
เออ
หรือว่าเลขที่ออกไปน่ะมันตรงหรือบ่
โอ้
เพิ่นจังว่ามาพามักมันบ่
เออกอดไว้เลย
เออ
อืม
ก็เลยคิดว่าหนึ่งเลขเขาแล้ว
เออ
สองถ้าเพิ่นมาให้ใหม่นี่ มันอาจจะเป็น45หรือ46
โอ้
เนาะ
กอดเด้คันว่าสิเอากอดเอาคักๆนี่คือ
นั่นล่ะ
กอดผู้หญิงมากกอด
อืม บานี้ก็เลย เอมันมีฝันต่อมาอีก
อืม
เมื่อ
เมื่อหลังอีก
รอบวัน
ก๊อกที่สาม
เออ
วันพระที่ผ่านมานี่
โอ้
รอบวันพระที่ผ่านมานี่
เมื่อคืนนี้
ไปฝันเห็น
อืม
ผู้ยิ่ง
นะ
อดีตที่เพิ่นเสียไปแล้ว
โอ้
คนที่เคยมาบอกเลขดูๆนี่
ปูมาให้4664นี่ละ
มากับแม่เพิ่น
โอ้
มากับแม่เพิ่น
อืม
บัดนี้มาโยกเฮี้ยนได้บัดนี้มาดึงเฮี้ยนได้บัดนี้
เออ
ดึงเฮี้ยนคนละทาง
เออ
แม่ดึงทางหนึ่งลูกดึงทางหนึ่ง
อืม
เฮี้ยนหลังนั้นมันมีเสาอยู่18ต้นพุ่นเด้
โอ้
ปาโอ้หลังไงตัว
เสา18ต้นเด้
เออ
ผมเฮ็ดไว้
เออ
ดึง
โอ้เฮียนก็มีอีหลี
แม่นี่หลีเฮี้ยนหลังนั่นล่ะ
เออ
เฮี้ยนหลังนั่นล่ะ ดึง ว่าจะไปโยกมันเบิ่งดูนี่โยกเฮี้ยนดึงไปดึงมา ปาว่าลากไปลากมาเฮี้ยนหลังนั่นอันอดีตผู้นี้เล่ากับ46
เออเออ
46ปี
เออเออ
คือกัน
เออ
เออผมเลยว่ามันอาจจะเกี่ยวกับเลข46 45 46นี่บอ
โอ้
นะ แล้วที่นี่เลขที่ให้ไปงวดก่อนนี่มันเป็น207บ่
เออ
702 10 12มันบ่
เออเออเออ
ป่านนี้บ้านเลขที่ที่เพิ่นโยกให้เบิ่งเนี่ย
เอ อนั่นน่ะ
มาเบิ่งดูเฮียนมันโยกได้เพิ่นวาง
โอ้นั่นล่ะนั่นล่ะ
โยกไปโยกมาดึงมาอย่าโยกวางที่
เออ
มาเบิ่งเอามาเบิ่งเอาโยกดึงไปดึงมา
เออ
ทะเบียนบ้านเลขที่นั่นมัน206
โอ้
เฮียนหลังนั้น
เออเออ
มันจะเป็น
อืมแล้วมันที่มีเพิ่มมาอีกคือ
แมน
เออ
เป็นเพิ่มมามันจะเป็น เป็น 2 เป็น 206 มันบ่
เออ
บ้านเลขที่นั่นนี่นี่
เออ
เป็น 206 นะ แต่ว่าก็อาจจะมีอันผู้หญิงคนที่เพิ่นมากัน
เออ
มันอาจจะเป็น 45 หรือ 46 มันบ่
เออ เอาอายุเพิ่นเลย
อ่ะ
ตรงๆ เลย
46 บ่
เออ
46 4 เลยบ่
เออ
เท่านี้ล่ะ
เออ เพราะว่าเพิ่นมายามใดมันเป็น 46 หรือเป็น 64 อยู่เพราะนั้น
แม่น ถ้าผู้หญิงคนนี้มา มันสิออก บ่ออก 46 ก็ 64
เออ
แต่ว่ารอบนี้เพิ่นมาทั้งสองคน
อ๋อ
เสียไปแล้วเด้
เออ เออ
เสียไปทั้งสองคนแล้ว
พ่อกับแม่ แม่กับลูกเสียไปแล้วทั้งหมด
แม่น อันเฮียนหลังนั้นมัน 206 แหม 206 หมู่ 3 แหม
เออ คือ
206/3
02 นี่ มันกับอยู่ในเลขที่ปล่อยไปแล้ว คือ
แม่น
012
แม่น เอาโชว์ให้เบิ่งเลยเด้นี่
เออ เออ เอาบ่เป็นหยัง โซ่รถ
เนี่ย มาที่เลขที่ปล่อยต่องวดมันเป็นสีเนาะ อันนี้ นี่คือฝันเกี่ยวโยงล่าสุด
เออ
มันจะเป็นตัวนี้กับตัวนี้
คันเฮาคิดว่าเรื่องเลขปุ๊บ มันจะต้องมี 206 เพิ่ม
แม่น
คือบ้านเลขที่ แล้วก็อายุ 46 ปี คือผู้มาดึง
แม่น หรือเนี่ย มันจะมี 06 แม่นบ่กับ
เออ
46 แม่นบ่
เออ
มัน 206 เห็นบ่
เออ ถ้าเฮาบ่คิดเพิ่ม มันสิมีว่าเลขเข้าแล้ว
แม่น
คือ 012
แม่น จัว
เออ
เนาะ
เออ ท่าน
อ่ะ ฝากไปซ้ำนี่ล่ะ
ฮะ
ฝากซ้ำนี่ล่ะ
คือฝากหน่อยแท้
บ่ฝากหลาย เอาซ้ำนี่ล่ะ
เออ
กำลังเพลินเนาะ กำลังเพลิน
กำลังฟัง
กำลังเพลิน
เออ กำลังฟังเพลิน
แต่ว่า 12 ก็คือ
คือจะไปผ้าไม่ 08
12 ก็คือมักคือเก่าบ่
ใช่ครับ
12 นี่อดได้บ่
เออ อดได้บ่
เออ
อดบ่ได้
โอ้
แม่นบ่
อดบ่ได้ ต้องซื้อ
ต้องซื้อ
ตัว 12 นี่
ต้องซื้อ
อดบ่ได้แล้ว
เออ
อันนี้คือฝัน
ล่าสุด
ล่าสุด
เออ
นี่ฝันล่าสุด นี่ฝันต่องวด
เออ
เพราะว่าตัวนี้มันสีแดงครึ่งเด้
โอ้ เฉพาะ 12 ตัวเดียวนี่
แม่น
ไม้สีแดงเขียนหักลงใส่เลย
แม่น
โอ้
เอาโชคมาให้พร้อม
เออ
เพิ่นว่า
เออ โชคมาให้พร้อม
โอ้
นะ อย่าลืม
เอาวงกลมซะไปยัง วง
เออ วงแม่ วงแม่ไปยังอยู่เลย วงแม่ไป
เออ
เอามันแล้วซะไปยัง เออ แดงจึ้งครึ่งเลย
เออ
โอ้ ผู้นี้มาเนี่ยได้เป็นเรื่องเลย
เออ
เรื่อง
เออ
เอา
เอา มันมีสองตัวสามตัวเนาะครับ เอฟซี ครับผม เอา
อะไรอย่าเบิ่งโดนหลาย ความรอมันสิเบิด
โอ้ อ้าวโศกๆมันมา
เอาโฆษณาบุรีมากินไก่ย่างน้ำเมล่ะสุดท้าย
ก็
เออ
เอาถือเลขถือเบอร์หยังกะผู้โชคหมานกะ
ร้านได้ล่ะอยู่เมืองได้ล่ะ
มา อุดหนุนพ่อเพชรไก่ย่าง
ครับ
อยู่บ้านยางซ่องตำบลนาบัวอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
ครับ
เชิญ FC ทุกท่านเลย
ครับมันจะมีส้มตำไก่ย่างมีลาบก้อยซอยแซ่
แล้วถ้าที่สั่ง
อย่างล่าสุดอย่างก้อยหอย
ก้อยหอย วานบ่มีมีฮอดก้อยหอย
เชิญ
แวะไปแวะมาผ่านไปผ่านมา ก็มาแวะบ้าน
ร้านจะตั้งอยู่ระหว่างทางไปคำชะโนดกับเมืองอุดรธานี
ครับ
จะอยู่ประมาณกึ่งกลางพอดี
ปากโตหาเห็น
ครับผม
ฝั่งทิศตะวันตกของร้านนี้มันจะเป็นวัดดงหนองตาล ฝั่งทิศตะวันออกของร้านจะเป็นวัดคำชะโนด
ครับ
จากคำชะโนดมาถึงนี่ประมาณ58กิโล
โอ้
ไม่อยากไปไกลเลย
เอา58กิโลจากคำชะโนดขึ้นมานี่แต่ว่าไปเมืองอุดรนี่ประมาณ40กิโล
เนี่ย
โอ้
บ่ถึงครับบ่ถึง
บ่ถึงบ่
20
วัน38บ่38กิโล
ที่38เอา38กับ38กันครับพี่ครับผม
ขอให้เฮงๆ
อย่าลืมเด้อฝาก38น้ำตัวหนึ่ง
โอ้เอา
ซึ่งมัน
ครับ
มันเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับสถานที่นี่
ว่าฝ่า
โอ้ครับผม
บ่ได้
ครับผมครับเอา
เอาตามนั้นพี่น้อง
ครับผมโศกโศกมันมานะครับ
ฝากเป็นตัวเลขบ่
ครับผม
เขียนรถ
เขียนเลยเขียนเลยจ้ะบ่ไป
เอา
เดี๋ยวสิว่าอันนี้ก็
มีแต่ว่า
แม่นหลังออกเอ้ามาก็เขียนลงไปเลย
บ่
นี่กระดานของพ่อเพชรนั่นนี่
นี่เอา
ลายมือพ่อเพชรเขียนเองทั้งหมดเลย
รอบนี้เขียนเองเลยหุ่นหวยหลาย
โอ้ย
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าอันเขียนบ่ถือใจ
เลข
อ้าวให้
ลายมือตัวงามปานนี้บ่ซื้อนำจังได้เนาะ
ผู้ใดเมืองบ่จบคลิปนี่บ่ได้เด้หลุดปืดหลุดปืดอยู่นั่น
ครับผม
เอาโอเค
เอาครับผม
บ่ถึงว่านี่สิถึงว่าไหน
เออโศกโศกมันมันครับ
เอาได้เงินไปเที่ยวปีใหม่กันเนาะ
ครับผม
เหลืออีกเดือนเดียวกับปีใหม่แล้วเด้
เออ